แต่บอกมีลูกชื่อโม่แต่ว่าไม่รู้จักคน รู้จักแต่ชื่อ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ มันมีดอกไหมอย่างเงี้ย
มีดอกใหญ่เด็ดทิ้งไปแบบนี้
มีดอกใหญ่เหมือนกันไง
ไง
เออไม่เคยเห็น ผ่านหลายที่แล้วไม่เจอเจ้าของสักทีเลยอะ
มันก็หอมนิดหน่อยอ่ะ
อืม
แต่ว่ามัน
แต่หอมไม่เยอะนึกว่าอย่างพุทธที่ดอกหอมหอม
มันขายไม่ได้ดอกอ่ะ เขาใช้แต่ใบแบบ
เพราะดอกมันก็สวยนะ
อืม คือเขาใช้ใบไปเป็นพวกจัดดอกไม้อะไปประดับแบบว่าให้มีใบแซมดอกบ้างอะไรประมาณนี้
เออ อย่างงี้มันจะออกดอกไงนะใช่ดอกมันไหม
ใช่ดอกตูม
เออเฮ้ยดอกมันก็เยอะอะ
เยอะ
งี้ดอกแล้วก็ตัดทิ้งอย่างเดียว มันก็หอมนะ
แม่ค้าเขาไม่ใช้เขาใช้แต่ใบ
โอ้เราเจอดอกก็เด็ดดอกออกอย่างนั้นอะ
ใช่ เพราะว่า บางทีเวลาไปล้างถ้าดอกใหญ่หน่อยมันก็หัก หักอยู่ในกระมังที่ล้างแหละ ตอนนี้ราคาตกแล้ว บึงเสนาทเขาคงปลูกกันเยอะ แล้ว พอปลูกเยอะราคามันก็ถูกลง
อืม
เมื่อก่อนเคยส่ง กำหนึ่งอ่ะ2.50 บาท
กำนี่เรานับยอดไหม
นะว่าเต็มกำมือ
อ๋อ
เพราะว่า
ประมาณเอาอะนะ
มันมียอดเล็กยอดใหญ่ บึงเสนาทเขาปลูกเยอะราคามันก็ ตก คือมันเยอะขึ้น คนซื้อเขาก็มีที่เลือกเยอะเขาก็ไม่ค่อยซื้อ
ใช่
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยปลูกก็ไผ่ขายหน่อไม้อะ พอขายดีปลูกกันใหญ่ <laughs> ขายไม่ได้
<laughs>
ขายไม่ได้เลย
เป็นธรรมดา ผมทำผักชีคนปลูกเยอะมันก็ถูก
อืม
อันนี้เขาก็ไปจัดดอกไม้อะนะ
อ่า ไม่แน่แล้วอาจจะคล้ายๆต่อไปอาจจะคล้ายๆหน่อไม้ก็ได้
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เหลือส่งกำละ2 บาทเอง
กำละ2 บาทเอง
อืม เมื่อก่อน2 บาท 50ก็อยู่ได้2 บาทก็แย่หน่อย
วันหนึ่งตัดได้เยอะไหม
แล้วแต่เขาสั่ง
อ๋อเขาจะสั่งมาว่าใช้กี่กรัมอย่างนั้นนะ
ถุงหนึ่งมี50 กรัม
50 กรัมก็100 บาท
แล้ว แต่ 200เพราะกรัมละ2 บาท
อ๋อใช่ อ๋อ
แต่ปกติเขาสั่งมาละถุง บางทีขายยากเขาก็ เว้น จนกว่าจะขายหมดแล้วสั่งใหม่
ก็ตามออเดอร์แม่ค้า
บางทีเขาก็สั่ง2 ถุง แล้วแต่แม่ค้าจะสั่ง เราจะไปนั่งขายปลีกเองเราก็ไปไม่ได้มีแต่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
เออ ขายปลีกมีคนซื้อนะ
แม่ค้าหน้าใหม่เขาไม่ค่อยมีใครคนซื้อแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะขาประจำ
อ๋อ เขาไม่ ซื้อเออใช่
เพราะว่าถ้า มาซื้อขาจรเนี่ยพอ แม่ค้าจรไม่ไปแม่ค้าที่เคยประจำเขาไม่ขายให้
อืมอืม อย่างแม่ค้าประจำเขามีของทุกวันนะนะ
อืม
นี่ปลูกเท่าไหร่งานหนึ่ง
ประมาณนั้น
งานกว่าดูแล้วอะ
เพราะว่าหน้ากว้างมัน8 วาแต่ยาวนี่ไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่าเดิมตลิ่งมันก็พังไปเรื่อยๆมั้ย มันเหลือไม่เท่าเก่า
งานหนึ่งก็ตัดได้ทุกวันไหมตัดวนไปเรื่อยได้ไหม
มันแล้วแต่ถ้าเป็นพันธุ์อย่างเงี้ย
หรือว่าโตไม่ทัน
น่าจะตัดได้เพราะว่าเมื่อก่อนปลูกแต่พันธุ์อย่างนี้
อ่ามันคนละพันกันไง
มัน มันโตเร็ว อันนี้จะใบกลมกว่า และอันนี้ใบกลมดิก
เออ นี่กี่พันเนี่ย
คงจะมี3,000เนี่ย
3,000เลยนะ
คือเดิมปลูกแต่อันนี้อย่างเดียว แล้วตอนนั้นพอโดนยาฆ่าหญ้าแล้วก็มัน เป็นไรไม่รู้มันเหลืองหมดเลย
อ๋อ
ขายไม่ได้เลย
เนี่ยใส่ปุ๋ยมันบ่อยไหม
ปกติก็บ่อย เสร็จแล้ว
สิบสิบวันครั้งหรือว่า
ก็ประมาณนั้นเนี่ย
10 วันใส่ครั้งหนึ่งอะนะ
แล้ว ไอ้แม่ของคนซื้อมาดูเพราะเขาเป็นคนแนะนำให้ปลูกนะพอตัดขายไม่ได้เขาก็มาดูมันเป็นอะไร
อ๋อ
พอเขามาเห็นเขาบอกให้ตัดทิ้งให้หมดเลย แต่ให้เหลือตอไว้ประมาณศอกนึง มันจะได้แตกใหม่
อ๋อ
ก็ทำ นี่พอมันเตียนนะหญ้าพลึบเลย
อืม
เพราะว่าไม่มีใบไม่มีร่มอะไรบัง จะไปซื้อไอ้ยาฆ่าหญ้าใบแคบมาไอ้ยาตุ้มหูอ่ะ
อืม
มันขึ้นแซมตามต้นเนี้ยถอนก็ไม่ไหวมันตั้งเยอะ อยากให้มันเร็วซื้อยาฆ่าหญ้าใบแคบมาฉีด ไอ้เนี่ยกำลังแตกขึ้นใหม่ๆใบอ่อนอ่อนขึ้นมานะใบใหญ่เลย ตายหมดเลยแต่หญ้าไอ้ตุ้มหูไม่ตาย
นี่ก็แพ้ยาฆ่าหญ้าอีก
มันก็ซื้อยาใบแคบมาแล้วนะ
เอ๊ะใบแคบไอ้นี่มันใบกว้างไม่น่าจะเป็นอะไรนะ
เออแต่มันตายหมดเลยไม่เหลือเลย
ไม่ถูกกันไม่ถูกก็ยาอีก
ใช่ไม่ถูกก็ยาฆ่าหญ้าเนี่ยโดนละอองใบฆ่าหญ้าไอ้ละอองยาฆ่าหญ้าถ้าโดนนิดเดียวก็ใบ ไหม้เป็นจุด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 
อืม
โดนยาฆ่าหญ้าไม่ได้เลยเนี่ย นิดเดียวก็เป็นนิดเดียวก็ใบไหม้แล้ว
แล้วงี้มีโรคแมลงอะไรบ้างไหม
โอ้โหหนอนเยอะ
ไงหนอนแก้วหรือว่าเป็นหนอนยังไง
ทั้งหนอนแก้วทั้งหนอนเล็กๆที่กินใบพุนน่ะ
เออ
ถ้าหนอนแก้วอย่างนี้น่าจะหนอนแก้วเพราะว่า
เนี่ยนะ
กิน
รอยแหว่งเนี่ยนะ
กินแล้วหายหมดถ้ากินเยอะนี่ด้วนเหลือตะก้านดู ใบอ่อนกินหมดเลย เหลือตะก้านดูนะหนอนแก้ว
แต่พวกตัวแมลงไม่ค่อยมีมั้งมีหนักก็หนอน
หนอนหนักแล้วก็มี ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนี่จะมีบุ้ง
โอ้
บุ้งไอ้ที่ถูกแล้วคันนะตัวเป็นขนๆนั่นน่ะ ไอ้นั่นดื้อยามาก ตอนเย็นฉีดเช้ามาดูมันกินเฉย <laughs> ไม่กลัวมันไม่กลัว จนกว่ามันจะหายไปเอง นอกนั้นก็พอหมดหนอนบุ้งก็ มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนอนแก้ว หนอนเล็กๆก็มีบ้างไม่เยอะ ปกติมัน ก็จะทิ้งยาไม่ได้เหมือนกันนะตอนที่ปลูกอะคิดว่ามันไม่มีอะไรกวน
เออผมดูเอ้ยสงสัย
จะได้ จะได้ไม่ต้องฉีดยา
เออปลูกง่ายมั้ง
ตอนที่ปลูกคิดว่าจะได้ไม่ต้องฉีดยาเยอะเพราะว่าปลูกไอ้พุดดอกมันก็ฉีดยาเยอะอยู่แล้วมันละ
เออ
โอ้พอมาจริงๆก็เอา
มาทำพุดใบ
มันก็
ต้องฉีดยาเหมือนเดิม
มันก็ น้องๆกันเนี่ยน้องๆมันจะไม่ฉีดยาถี่เท่าพุดดอก แต่มันก็ต้องฉีดอยู่ดี ไม่งั้นมันก็จะมีตัวไอ้นู่นไอ้นี่อยู่เลย
เคย ขี่รถผ่านเอ๊ะกลิ่นฉีดยาอีกแล้วเนี่ย
ใช่
เราก็เอ๊ะ
ปกติของมันถ้าจะไม่ให้อะไรกวนเลยอ่ะ7 วันฉีดครั้งหนึ่ง
ฉีดทุก7 วันเลยนะจะได้ใบสวยไม่มีตัวอะไรกินเลยนะ
อืม ไม่มีอะไรกิน อุ๊ยถ้าหนอนพุนหรือหนอนแก้ว อย่างเงี้ยส่วนใหญ่อะโมโหขึ้นมาตัดทิ้ง เพราะว่า เห็นแล้วมันก็รำคาญใจ <laughs> เอาไว้ก็ขายไม่ได้
ทำใบแหว่งอะไรเงี้ยก็ใช้ไม่ได้เลยนะ
ถ้าแหวงเอออย่างนั้นเราใช้ไม่ได้
เนี่ยนะ
อืม แต่ถ้าแหวงน้อยก็เหน็บเหน็บไปก็มี
ยังพอได้
<laughs>
<laughs> ซ่อนไว้ข้างในได้นะ
อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยก็พอจะเหน็บเหน็บไปได้
อ๋อแหว่งหน่อยเดียว
อืม